สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่มีลัคนาราศีมังกรที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องของผมนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม ท่านสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Page ร้อยดาวกระทบดวงครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของเดือนพฤษภาคมในปี 2564 แต่จะเป็นคำพยากรณ์ของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีมังกรครับ ก็เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับ ผมก็ขอเข้าเรื่องในหมวดคำพยากรณ์เลยนะครับ ดวงชะตาของลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้นั้นนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกก็จะมีมฤตยูพระเกตนะครับทำมุมฉากทำมุมเบียนถึงลัคนาของท่านนะครับ จึงส่งผลทำให้วิถีชีวิตในช่วงครึ่งเดือนแรก ตัวท่านเองมักเหน็ดเหนื่อย ระวังมีเรื่องยุ่งยากใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเงินเงินทองทองมักมีเรื่องวุ่นวายมาจากญาติพี่น้อง หรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ ตัวท่านเองต้องระวังเรื่องการเจ็บป่วยสุขภาพ หรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุ ท่านก็ไม่ควรประมาทครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับ จะเป็นช่วงที่ดาวพระเกตยกย้ายราศีออกไปนะครับ จึงส่งผลทำให้ความเหน็ดเหนื่อยเรื่องเครียดในดวงชะตาของตัวท่านเอง ถือว่าเบาลง แต่นะครับก็ไม่ควรประมาทก็คือท่านอาจจะยังเหน็ดเหนื่อยได้บ้างครับ แต่คงไม่เป็นไร ตัวท่านเองอาจจะมีดวงเดินทางบ่อยมากขึ้นได้ด้วยครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น ต่อไปจะเป็นวาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของตัวท่านเองครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกพระอาทิตย์เป็นดาวอุดเดินร่วมกับดาวมฤตยู และยังมีดาวพฤหัสบดีโยกหลังดาวมฤตยูอีกต่างหากนะครับ จึงส่งผลทำให้การเงินของตัวท่านเองในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ การเงินถือว่ายังดียังสามารถหาเงินได้ ยังมีเงินเข้ามานะครับ การเงินก็ยังสามารถที่จะดำเนินไปได้ แต่นะครับ ตัวท่านเองต้องระวังเช่นกันในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้น ท่านก็มักจะมีภาระรายจ่ายเข้ามาในระยะนี้ บางทีมักเสียเงินไปกับญาติพี่น้องหรือคนรอบข้าง อาจจะหมายถึงท่านเองมักจะเสียเงินไปกับเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องทรัพย์สินได้ด้วยครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ภาระรายจ่ายของตัวท่านเอง ก็จะเริ่มเบาลงเป็นลำดับนะครับ ท่านยังพอที่จะเก็บเงินได้บ้าง แต่แนะนำว่านะครับ ท่านควรเก็บเงินในระยะนี้เอาไว้ให้มากนะครับ เป็นช่วงที่ท่านควรเก็บเกี่ยวเอาไว้ สำหรับวาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการงานของลัคนาราศีมังกรนั้นนะครับ โดยมากในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวพระศุกร์เป็นดาวกัมมะการงานจะเดินร่วมกับดาวพระราหู และก็ยังมีดาวมฤตยูเกศเสาเบียนภพกัมมะของตัวท่านเองด้วยนะครับ การงานของตัวท่านเองในช่วงครึ่งเดือนแรกอาจจะส่งผลทำให้ท่านมักจะมีอุปสรรคระหว่างทางค่อนข้างเยอะ มักเหน็ดเหนื่อย แล้วก็ท่านมักจะหาเงินค่อนข้างจะยากพอสมควรครับ หากท่านมีหุ้นส่วนต้องระวังขัดแย้งกับหุ้นส่วน หรือบางทีขัดแย้งกับคนร่วมงานได้นะครับ ความก้าวหน้าของตัวท่านเองบางทีอาจจะไม่ค่อยชัดเจน มักจะดูเรียบๆบางท่านก็เป็นจุดเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานในระยะนี้ได้ครับสำหรับวาสนาการงานของตัวท่านเองในช่วงครึ่งเดือนหลัง เรื่องร้ายๆส่วนใหญ่ก็จะเริ่มคลี่คลายออกไป แต่ผมมองว่าก็ยังไม่ทั้งหมดครับ เพราะว่าดาวพระศุกร์กัมมะการงานของตัวท่านเอง ยังเดินร่วมกับดาวพระราหูบาปเคราะห์อยู่ครับ การงานของตัวท่านเองในช่วงครึ่งเดือนหลัง ก็อาจจะมีอุปสรรคระหว่างทางบ้างพอสมควร แต่ผมมองว่าก็คงจะไม่น่าจะเป็นไรครับ ขอให้ท่านขยันอดทนเข้าไว้ฟันฝ่าเหนื่อยให้มากขึ้น ท่านก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ครับ สำหรับท่านที่ค้าขายหรือว่ามีธุรกิจเป็นของตนเองนั้น โดยมากในช่วงครึ่งเดือนแรก อาจจะมีบ้างครับที่การค้าของตัวท่านเองมักอึดอัดมักล่าช้า แต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้ว สภาพคล่องทางด้านการค้าก็จะเริ่มดีขึ้นเป็นลำดับครับ สำหรับวาสนาในเรื่องความรักของลัคนาราศีมังกรนั้นสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว โดยมากต้องระวังบาปเคราะห์มฤตยูดาวพระเกตไปเบียนภพปัตตนิครับ จึงส่งผลทำให้ในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นนะครับ ท่านอาจจะระวังขัดแย้งกับคู่ครองเป็นประจำ บางท่านมักจะดูห่างๆกับคู่ครองในระยะนี้ รวมถึงบางท่านก็ขัดแย้งกับคู่ครองเพราะญาติพี่น้อง หรือขัดแย้งกันเรื่องเพราะเรื่องทรัพย์สินเรื่องบ้านเรื่องรถก็เป็นได้ครับ สำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับ ความรักสถานการณ์เรื่องไม่ดีเรื่องร้ายก็จะทยอยแล้วก็คลี่คลายต่อไป ความรักก็จะเริ่มดีขึ้นเป็นลำดับก็ขอให้ตัวท่านเองรักกันให้มากๆครับสำหรับท่านที่ยังโสดหรือยังไม่มีคู่ครองนั้น หากท่านรักใครหรือชอบใครสักคนหนึ่งในระยะนี้ โชคทางด้านความรักก็มักจะอยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลัง แต่ท่านก็จะต้องโฉลกกับประเภทคนไกล คนต่างชาติคนต่างถิ่น หรืออาจจะได้คู่เป็นคนที่คุ้นเคยกันมาก่อน รู้จักกันมาก่อนก็เป็นได้ครับ สำหรับลัคนาราศีมังกรนั้นคงมีเพียงเท่านี้